เข้ามาพักสองชั่วโมงนะครับ เสร็จแล้วก็เข้าสู่กระบวนการเสร็จแล้ว ก็จะมาจัดเก็บเพื่อลดอุณหภูมิ แล้วก็กลุ่มของโลตัสกลุ่มของห้างแมคโครนะครับ นี้มาขยายดูในส่วนของอ่านะครับ แล้วก็จะเก็บเป็นชิ้นส่วนต่างๆ เพื่อรอส่งมอบให้กับลูกค้าที่เหลือก็จะเป็นชิ้นส่วนนะครับ
อืม
แบบมาสไลด์มาอะไรพวกนี้เจ็ดตันนะครับสามสิบสองตัน
อืม
คือเนี่ยครับ ตอนนี้เริ่มเริ่มกระบวนการเราจากวันที่แล้วเนี่ยสิบแปดตันนะครับ
อืมครับ
แปดตัน แล้วก็เราผลิตใหม่สี่สิบห้าตัน
ใช่ครับ
เป็นห้าสิบสามตันนะครับเนี่ยนะครับคือวัตถุดิบที่เตรียมผลิตเนี่ยวันนี้ก็คืออีกสองตัน
อืม
แล้วก็ชิ้นส่วนในอีกสามสิบสองตันนะครับสิบสามตันเนี่ยคือเราตัดจ่ายไปแล้วเนี่ยส่วนคือเราขายเป็นหมูซี่ออกสู่ตลาดไปตั้งแต่เมื่อตอนบ่ายนะครับ อันนี้อันนั้นเขาเรียกหมาหมูร้อนเขาเรียกหมูร้อน
ตลาด แรงเพราะว่ามีมีประเด็นว่าสต็อกไม่ปล่อยหรือเปล่าหรือหรือว่าหรือว่าเขาเรียกอะไรวัตถุดิบมันมันรับมาเนี่ยมันมันน้อยอ่ะ
ก็เหมือนอย่างนั้นเราจะวนไฟโฟตลอดครับ
ไม่มีหมูเป็นมาสต็อกในนี้
ไม่มีหมูเป็นมาสต็อกในนี้
รับมาเท่าไหร่ก็เชื่อเท่านั้น
ครับ
อืม
แล้วก็ออกไปรับรอง ว่ามาจากโรงฆ่าได้มาตรฐานปลายทางลงที่ไหนเป็นแน่นอนครับอันนี้แต่เนี้ยถ้ากำลังผลิตปกติเขาเต็มที่เขาจะวิ่งสองกะ
อืม
กลางวันเนี่ยก็เชื่อกลางคืนก็ยังที่จำนวนแปดแห่งทั่วประทั่วจังหวัดเรานะฮะไม่ได้ย้ายออกอธิบดีก็อาศัยดู
ความไปเรื่อยแล้วก็เผื่อนิดหน่อยแค่นั้นเองครับครับ
อืม อืมก็มันก็ย้อนกลับไปที่ท่านปศุสัตว์ว่ามันมีน้อยใช่ไหม
ครับ
มันตายมันหายมันก็เลยเข้ามา
ครับมันหายจากระบบอ่าแต่พอดี
เออไม่ไม่ไม่ใช่ฮะคือคือปริมาณหมูเนี่ยเราเรามีอีกของเราเนี่ย
ไม่ใช่ เรามีอยู่แล้ว
เขาเขามีลูกเราเขาท่าน
คือ
อืม
พันตัวเราก็ทำได้นะฮะแต่เพียงแต่ว่าลูกค้าเนี่ยเขาออเดอร์ที่ซื้อเรามาประมาณนี้ครับ
อ๋อ มาขอก็เลยนะมาขอใบมาขอ
ต้องบอกปศุสัตว์อำเภอว่าจะย้ายไปจุดไหนปริมาณเท่าไหร่
เอกสาร อืม
เขาก็ออกใบกำกับ แล้วก็ก็จะมาตรวจปล่อยทำความเย็นให้ได้อุณหภูมิเท่ากับห้องเนี้ยถึงจะโหลดของขึ้นไป
ทำความเย็นให้ได้
แล้วก็ไอ้อุณหภูมิของเทอร์โมมิเตอร์ประจำ
เท่าไหร่ร้อยห้าสิบเหรอ
น้อยกว่าเจ็ดไม่เจ็ดไม่น้อยกว่าเจ็ดจุดครับร้อยห้าสิบบาท
ไม่แหละร้อยห้าสิบใช่ไหม
ใช่ครับ แต่เราก็จำหน่ายจุดละห้าสิบโลเองไม่ได้เยอะอะไร
ไม่เยอะ
วันหนึ่งก็ประมาณสี่ร้อยกิโล
แต่ละจุด
ไม่รวมแล้วครับวันวัน
อ๋อรวมแล้วได้แค่สี่ร้อยเอง
ใช่ครับ แล้วก็ทุกไอ้ผู้ประกอบ
ไม่ครบ
ครับดี
วิ่งอย่างนี้ก็วิ่งทั้งวิ่งไปวิ่งเกือบเกือบเกือบทั้งคืนเหมือนกัน
ก็ที่เราก็ประมาณสักเที่ยงคืนก็จะจบนะครับ เพราะว่าสินค้าเนี่ยต้องไปถึงค้าเนี่ยประมาณสัก